Another summer day has come and gone away in Paris and Rome, but I wanna go home. Mm, no.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาตามคำขอค่ะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะคะ ขอให้พี่สาธิตวิธีการไฮไลท์แล้วก็ contour หนักๆค่ะ ที่เปลี่ยนจากหน้าเป็นแบนๆให้หน้าดูมีมิติดูมี shape แล้วก็ดูพุ่งนะคะ ในส่วนของเครื่องสำอางวันนี้นะคะพี่ขอใช้เครื่องสำอาง Drugstore ที่หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาถูกนะคะนั่นก็คือแบรนด์ Wet n Wild นั่นเอง จริงๆ แล้วแบรนด์ Wet n Wild นะคะ เป็นสินค้าราคาถูกคุณภาพดีที่พี่เคยสั่งหิ้วมาจากอเมริกานะก่อนที่จะเข้าไทยด้วยซ้ำแต่เดี๋ยวนี้เขามีนำเข้ามาในประเทศไทย แล้วก็หาซื้อง่ายราคาถูกนะคะ หาซื้อได้ในวัตสันหรือว่าในห้างสรรพสินค้าทั่วไป ยังเคยเห็นในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะขายลิปสติก Wet n Wild ว่าวันนี้จะบอกว่า Wet n Wild ไม่ได้มีดีแค่ลิปสติกนะคะเขายังมี Product ตัวอื่นๆอีกมากมายให้น่าลองเล่นนะคะ วันนี้ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ของ Wet n Wild ทั้งหมดนะคะ มา create look นี้ให้ได้ดูกัน เดี๋ยวก่อนจะไปดูนะคะ ขอ swatch สีของ Product แต่ละชิ้นว่า pigment แน่นแค่ไหนนะคะ มาเลยค่ะ ตัวเอกหลักๆของวันนี้นะคะ จะเป็น Wet n Wild Contour Palette นะคะ ตัวนี้จะเป็น contour เนื้อแป้งนะคะ มีสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวเอาไว้ทำไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวให้ดูสีน้ำตาลก่อน แบบว่าเป็นเนื้อแป้งที่สี pigment ชัดมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีขาวตัวนี้เอาไว้ทำไฮไลท์ นี่แน่โอ้โห ตัวต่อมาค่ะก็จะเป็น blush on Wet n Wild blush on Color Icon นะคะ ตัวนี้สีชอบมาก ชอบมาก ชอบมากถึงมากที่สุดนะคะ เป็นสีชมพูออกแนวสีปูนแห้งนะคะ เวลาทาลงที่แก้มแล้วมันดูแบบไม่ไม่อร่ามเหมือนลิงอ่ะ มันจะแบบดูแบบฉ่ำๆนัวๆ เหมาะสำหรับคนที่แบบมีผิวไม่ได้ขาวมากนะคะ เดี๋ยวปาดให้ดูเลย นี่นะคะ สีมันจะแบบออกแนวฉ่ำๆนัวๆ เหมาะสำหรับคนที่ผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ปัดแล้วหน้าไม่ลิงแน่นอนค่ะ ไอเทมต่อมาค่ะเป็นไฮไลท์นะคะ ตัวนี้เขาเขียนว่า Wet n Wild Color Icon Bronzer นะคะ แต่เป็นสีขาวไฮไลท์เอาไว้ไฮไลท์ตรงโหนกแก้มตรงนี้เลยค่ะ เป็นแนวแบบแนวฟริ้งฟริ้งนี่แน่เห็นปะแวววาวมาก ปาดไม่ต้องเยอะนะคะ เวลาปาดลงบนโหนกแก้มแล้วกระทบกับแสงเลิศตัวต่อมาค่ะเป็น Wet n Wild Bronzer เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นสีออกฉ่ำๆบ่มแดดนิดนึงค่ะ เป็นสีน้ำตาลทองเอาไว้ไฮไลท์ตรงโหนกแก้มเช่นกันนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากมีความรู้สึกเหมือนไปทะเล หน้าโดน sun kiss นิดนึงนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ ฉ่ำมาก ตัวต่อมาค่ะเป็น Press Powder นะคะ ตัวนี้ Wet n Wild Press Powder ค่ะ ตัวนี้เอาไว้เซตรองพื้นเวลาเราลงรองพื้นเสร็จนะคะ ใช้แปรงหรือว่าพับกดๆนะคะ เซตรองพื้นที่ใช้ในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าหน้าเนียนแล้วก็ไม่เป็นคราบเลยค่ะ
I'll be alright.
มาถึง palette ตาค่ะที่ใช้แต่งตาในวันนี้ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า อี สามเจ็ดแปด Comfort Zone นะคะ จะเป็นสีที่แต่งได้ทุกวันแต่งได้ทุกลุคมีตั้งแต่สีแชมเปญสีชมพูนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลอมม่วงนะคะ มาถึงสีเขียวบริเวณนี้นะคะ สีทั้งหมดจะเป็นสี shimmer นะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดแต่งหน้านะคะ เพราะว่าสี shimmer เวลาเราลงตรงเปลือกตาเนี้ยมันจะทำให้ดูวิบวับดูเหมือนคนที่แบบมี skill ในการแต่งหน้าค่ะ เดี๋ยวลองให้ดูทีละสีเลยนะคะ แบบ shimmer แน่นมาก
Another summer day has come and gone away in Paris and Rome.
แว ว สวยมาก
I wanna go home. Mm, no.
สีชัดทุกสีนะคะ
Surrounded by a million people, I still feel all alone. I just wanna go home. Oh, I miss you.
แล้วก็ item ถัดมาที่ใช้ Create Look ในวันนี้นะคะ ก็เป็นอายไลเนอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวเมจิกค่ะ หัวเมจิกนี่เราเขียนง่ายแล้วก็ control ง่ายนะคะ สีดำสนิทแล้วก็ไม่เลอะค่ะ
Line or two.
รวมถึงมัสคาร่าที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นมัสคาร่า Wet n Wild Magnetic Cat Eye Mascara นะคะ จะเดี๋ยวให้ดูก่อน หัวจะเป็นแนวหวีนะคะ เวลาเราปัดลงที่ขนตาจะทำให้ขนตาเรียงเส้นแล้วก็ไม่จับเป็นก้อนค่ะมาถึง item สุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือลิปสติกของ Wet n Wild ค่ะ ลิปสติกของ Wet n Wild มีเยอะมาก มีมากกว่า ยี่สิบ สี วันนี้จะมา swatch ให้ดูสี่สีแล้วกันนะคะ
Another sunny place.
สีแรกนะคะ Mocha-licious ค่ะ
But I wanna,
สีถัดมาค่ะ Cinnamon Spice
I've got to go home.
ต่อด้วย nude nude อย่าง Bare It All นะคะ สีนี้ขายดีแล้วก็ขาดตลาด ทาได้ทุกวันนะคะ สีดูสุภาพ
I'm just
สีเด็ดอีกสีหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ สีออกม่วง Sugar Plum Fairy ค่ะ จะเป็นม่วงๆแนวนี้เลย เอาละค่ะ เมื่อเห็นผลิตภัณฑ์ครบทุก item แล้วเราก็ไปดูวิธีการแต่งลุคนี้กันเลยค่ะ
And I feel just like I'm living someone else's life.
แล้วก็เซตรองพื้นด้วยแป้ง Wet n Wild Cover All Pressed Powder นะคะ
When everything was going right.
แล้วก็เขียนคิ้วด้วย Wet n Wild Ultimate Brow Kit ค่ะ ใน palette เขามีแหนบมาด้วยนะคะ ก็เลยจัดการถอดคิ้วซะเลย เริ่มด้วยการใช้สีเข้มนะคะ เขียนบริเวณหางคิ้วก่อนค่ะ
But you always believe.
แล้วก็จุ่มสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เขียนบริเวณหัวคิ้วค่ะ
Another winter Day has come and gone away.
ตอนสุดท้ายนะคะ ก็ใช้แปรงจุ่มที่แว็กค่ะ เป็นการเซตขนคิ้วนะคะ ให้ขนคิ้วเรียงตัวสวยค่ะ
Let me go home.
อย่าลืมไฮไลท์ใต้ท้องคิ้วนะคะ ใช้ Wet n Wild Contour Palette
And I'm surrounded by
palette แต่งตาวันนี้นะคะ ใช้ palette อี สามแปด Comfort Zone ค่ะ เริ่มสีแรกนะคะ จะใช้สีออกแชมเปญชมพูนะคะ blend ให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ
You, you know. Let me go home.
สีถัดมานะคะ จะใช้สีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลเทาๆนะคะ เป็นการคัดเบ้าเบาๆค่ะ
I've had my run, baby, I'm done.
สีถัดมานะคะ จะใช้สีเข้มขึ้นมานิดค่ะ ออกน้ำตาลเหลือบม่วงนะคะ เป็นการคัดครีสให้มันเข้มขึ้นนะคะ จุดเบาๆ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องเกลี่ยให้มันฟุ้งมากนะคะ
Lord,
แล้วก็ใช้สีสว่างที่สุดนะคะ เป็นการไฮไลท์หัวตาค่ะ
I'll be home tonight.
แล้วก็ปัดขนตาด้วย Wet n Wild Magnetic Mascara นะคะ
Back home.
มาถึงขั้นตอนสำคัญในการเหลารูปหน้านะคะ ใช้ Wet n Wild Contour Palette ค่ะ ใช้สีเข้มก่อนนะคะ เป็นการคอนทัวร์ตรงดั้งจมูกได้เลย จากนั้นใช้สีน้ำตาลสีเดิมนะคะ คอนทัวร์บริเวณใต้โหนกแก้มตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกรามค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ
Another summer day has come and gone away in Paris and Rome.
แล้วก็ใช้สีที่สว่างนะคะ มาไฮไลท์บริเวณใต้ตาค่ะ สันจมูก หน้าผากนะคะ
Maybe surrounded by a million people, I still feel all alone.
แล้วก็ คางค่ะ
I just wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the letters,
เมื่อได้แบบนี้เราก็จัดการเกลี่ยเลยค่ะ
each one a line or two.
แล้วก็ปัดแก้มด้วย Wet n Wild Color Icon ค่ะ
Baby, how are you? Well, I was in the
และสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือไฮไลท์นะคะ
just not enough.
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ลิปสติกใช้ Wet n Wild สี Bright All ค่ะ
And you deserve more.
แล้วก็ทาทับนิดนึงด้วย Wet n Wild สี Mocha Licious นะคะ
Another airplane, another sunny place. I'm lucky and I know, but I wanna go home. I've got to go home. Let me go home.
I'm just too far.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้เห็นไหมคะว่าการเหลาหน้าให้ดูมีมิติไม่ยากเลยและที่สำคัญไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าราคาแพงเสมอไปนะคะ สินค้าราคาประหยัดจาก Drugstore นะคะ ก็สามารถเนรมิตให้หน้าเราดูมี shape มีมิติโดยไม่ต้องง้อช่างได้เลยค่ะนะคะ แค่ใส่การเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็หัดแต่งบ่อยๆนะคะ หวังว่าน้องๆสามารถแต่งตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
It's like I